สวัสดีจ้าช่องครัวเนยมีอีกแล้วจ้ามื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอจ้าเป็น เป็นทอดปูนาจ้ามื้อนี้น้องเนยได้ปูมามีได้ได้ไหมเลยแม่
ไปสอนจ้า
ไปซ้อนจ้านี่ โอ้
ตัวน้อยมันเรียกหยังต่ำหงเบิดละ
มื้อนี้เนยเอาสิมาทอดจ้ามื้อนี้มีแป้งบ่แม่
บ่
ทอดกับกรอบๆแหละจ้าทอดซื่อๆแล้วก็มีน้ำพริกจ้ามื้อนี้
เฮ็ดแจ่วจ้ำโอ้เฮ็ดแจ่วจิ้ม
เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยจ้าแต่ว่าตอนแรกอะสิแกะกาบออกก่อนจ้ะมันตายเรียบร้อยก่อนน้องเนยประกาศได้เห็นจ้ะ แล้วสิตัดไปตอนเขาเองกับแม่
ทอด
ทอดเลยนะจ้ะ จ้าหน้าตาจ้ามื้อนี้หน้าตาที่แกะออกมาแล้วแต่ว่าส่วนเขาเอิ้นกันไม่กระดอง
กระดองย่างไว้จะจ้ำ
ย่างว่าจะจำจ้ะนี่
ใส่จักหน่อยเนาะ
จ้ะ เพิ่มความนัวหน่อยนึงจ้ะย่านทอดมันบ่ค่อยแซ่บย่านมันรสชาติ
เฮ็ดแจ่วจ้ำมันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแจ่วหวาน ใส่ไข่
ผักหอมมีอยู่แม่
อืม
เฮ็ดแล้วมาซอยใหญ่มาหอมจักหน่อยจ้ะ
อืม
นี่แหละก็เอาไปทอดจ้ะนี่
แจ่วมัน
เป็นเมนูง่ายๆจ้ะมื้อนี้
ทาน้ำมันเดือดนะ
บ่มีเมนูยากปานใดดอกจ้ะ ส่วนปูน้อยจ้ะซุมนี้จะสิเอาไปใส่ส้มตำตำบักหุ่งจ้ะให้เป็นปูดอง แมงวันจ้ะนี่ที่น้องเนยปัดไปปัดมา จ้านี่ก็ทอดขั้นตอนทอดแล้วจ้ะนี่ เอาไปใส่น้ำมันร้อนๆเลย เดี๋ยวเนยก็สิถ่ายบ่ให้เห็นหลายตัวจ้ะเด้อเพราะ มันยังดิ้นอยู่จ้ะแบบ
มันตายแล้วมัน
โอ้
เหยียบไปพุ่นน่ะ
มันเหยียบไปซื่อๆติ
มันตายแล้วเนาะ
น้องเนยอยู่ไกลจ้ะตอนนี้เพราะน้ำมันมันฟงจ้ะน้องเนยก็สิถ่ายไปตอนทอดแล้วจ้ะเด้อ
น้ำมันใส่บ่
น้ำมันฟงจ้ะนี่เดี๋ยวตัดไปตอนทอดแล้วจ้ะ
ใส่รอบเดียวไปเลย
สวัสดีจ้าช่องครัวเนยจ้ะบัดนี้ฮอดขั้นตอนการกินจ้าบัดที่นี่ เริ่มเลยจ้ะ เหตุผลคือมีอะไรมานั่งกินนะจ๊ะเพราะมีจับกล้องให้เพราะนี่แหละ
ขากล่องมันพังมันหัก
จ้ะไอ้ทักกำลังสั่งไม่อยู่จ้ะ
ตั้งขากันสั้น
กะขากล่องอะ
เออ
นี่จ้ะ
ฟังวัดดีกล้องไหมยัง
กรอบกรอบจ้ะมื้อเนี่ย โอ้โหแข็ง
มันตัวนี้อันกามมันเนาะ
กินไม่ได้เลย
กามมันเนาะลูกนะ ตูมันตัว
ว่าเอาอยู่เขาไปเนี่ย
เอาปูให้น้องจำเจ้าโซ่ดู โอ้จำดวงมันบ่ลูก ถ่ายบ่เห็นหดหน้าพุ่น
แก้วนี่ว่าได้แบบถ่ายเบื้องตอนแล้วอยากได้แก้ว ตอนตำแล้วจ้ะ ทอดหมูกันเลย อืม
จำดองบ่ลูก ตูมเอื่อยไหม
แม่มาโปรโมทปลาแม่
อยากกระเป๋าที่ละผู้ยัง
เอาแม่บอกเลย
ปลาส่วนปลาแห้งเด้อจ้าเหลืออยู่สองกิโลสั่งมาได้เด้อจ้าส่งมือนี่เพราะมันแห้งแล้ว แก้วบองคือเก่าจ้าปอกละร้อย ค่าส่งมันจักบาทบุนี่ ถ้าสั่งกล่องเดียวมันก็เสียค่ากล่องค่าหยังสั่งสองสามกล่องสิมันก็สิบ่แพงเพราะว่าใส่กล่องเดียวกัน จะโทรเข้ามาเบอร์น้องเนยเด้อจ้าเบอร์ใดเนย
ศูนย์แปดสี่สองหกหนึ่ง หกเจ็ดศูนย์สองจ้ะ
จ้า
ก็สิโอ้แมงวันจ้ะ
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าเด้อสำหรับผู้สิสั่ง ส่งมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นก็บ่ไกล ถ้าเป็นเชียงใหม่แม่น
ทำบ่ไก่
ถ้าเป็นเชียงใหม่ถ้าเป็นเหนือจั่งซี้สองมื้อมื้อที่สามจั่งฮอด
ที่นี่ที่เป็นกินบ่โดนน่าจะได้พอแม่บ่ได้มากินน้ำจากกิน
บ่เป็นหยังหรอกมันเหลือเยอะ
จ้ะ จำอีปู จ้ะ
คือบ่กินแล้วน้องฟังมาเบิ่งหยังผู้ไทย
ฟังฟังฟัง
<laughs> โอ้ เอาเอาปูให้น้องจำซิมดูนะแซ่บ บ่
นี่จ้ะ
มันกินแต่ดองมันให้ มันกรอบไหมจ้ะ ได้ปูตัวใหญ่ๆหลายๆเดี๋ยวสิออมสู่กินจ้า เบิ่งวิธีในคลิป ออมอีกปูน แต่ช่วงมันมันมันอึดแน่อยู่
น้ำจิ้มเดี๋ยวว่าเผ็ดได้จ้ะเด้อบ่เผ็ดปานใดจ้ะน้องฟังได้กินได้อยู่จ้ะอันนี้ ฟังมากินกินฟัง มันสมได้
อืม
นี่แหละความสุดท้าย
ยำดังกรอบๆอยู่
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้ก็พอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย ใครใครได้ปากก็สั่งมาเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะ